สวัสดีครับผม Coach Honda นะครับเอาละครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงกฎ สิบ ข้อในการกินนะครับเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับบทความที่ผมกำลังจะมาพูดถึงนี้นะครับเป็นบทความจากนิตยสาร Flex Magazine นะครับแปลโดยนะครับเว็บไซต์ Muscle ข้อที่หนึ่งนะครับนับแคลอรี่ เมื่อถึงเวลานะครับที่คุณจะต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับสิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องกลายเป็นนักนับแคลอรี่นะครับไม่ว่าอาหารที่คุณจะกินเข้าไปนั้นนะครับจะอยู่ในรูปแบบของโปรตีนหรือคาร์โบไฮเดรตหรือแม้จะเป็นกระทั่งไขมันนะครับเมื่อกินเข้าไปแล้วนะครับสิ่งแรกที่ร่างกายของคุณจะคิดถึงก็คือการนำพลังงานเหล่านี้ไปใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพนะครับไม่ว่าจะการซ่อมแซมกล้ามเนื้อหรือว่าสร้างเนื้อเยื่อต่างๆหรือแม้กระทั่งการย่อยอาหารนะครับ แล้วถ้าคุณเป็นนักเพาะกายนะครับที่เล่นเวทอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งวันนะครับร่างกายของคุณก็จะต้องการแคลอรี่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ แคลอรี่นะครับต่อน้ำหนักตัวหนึ่งปอนด์ในวันที่เล่นเวท และนั้นเป็นปริมาณที่เพียงพอสำหรับการรักษากล้ามเนื้อที่คุณมีอยู่ไว้เท่านั้นนะครับจริงๆแล้วนะครับคุณต้องเพิ่มแคลอรี่เพิ่มอีกประมาณสัก สองถึงสาม แคลอรี่ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งปอนด์นะครับซึ่งนะครับก็คือประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม แคลอรี่นะครับเพื่อที่จะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อของคุณ และในวันที่คุณพักนะครับ คุณก็ต้องการแคลอรี่น้อยลงมานะครับเพราะว่าคุณไม่ได้ activity หรือการใช้พลังงานต่างๆนะครับซึ่งจริงๆการพักผ่อนเนี่ยแคลอรี่ที่น่าจะเป็นจะอยู่ประมาณสัก สิบหกถึงสิบแปด แคลอรี่นะครับต่อน้ำหนักตัวหนึ่งปอนด์เพื่อที่จะรักษากล้ามเนื้อนะครับถ้ากฎข้อที่สองนะครับคือการเพิ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับ คาร์โบไฮเดรตเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับเนื่องจากคาร์โบไฮเดรตนั้นนะครับไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มระดับนะครับของ anabolic นะครับฮอร์โมนอินซูลินนะครับ แต่ยังช่วยนะครับนำไกลโคเจนนะครับเข้าสู่กล้ามเนื้อของคุณได้ดีอีกด้วยนะครับซึ่งเหตุผลหลักสองประการนี้ถือว่าสำคัญเอามากๆสำหรับการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับ ประการแรกนะครับไกลโคเจนทำให้กล้ามเนื้อใหญ่และเต็ม ไกลโคเจนจะดึงน้ำเข้าไปในเซลล์กล้ามเนื้อนะครับซึ่งก็จะเหมือนกับลูกโป่งที่ใส่น้ำนะครับมันจะพองออกมานะครับอย่างที่สองนะครับระดับไกลโคเจนในกล้ามเนื้อนะครับถือว่าเป็นตัวชี้วัดสำคัญว่าคุณจะมีพลังงานมากพอหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติคุณไม่มีพลังงานมากพอเนี่ยนะครับ ร่างกายของคุณจะเริ่มดึงเอาโปรตีนไปใช้แล้วซึ่งก็ไม่ดีแน่ๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะสร้างกล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าโปรตีนก็คือกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ นะครับในวันที่ออกกำลังกายนะครับผมแนะนำให้ทานคาร์โบไฮเดรตประมาณ สองจุดห้า กรัมนะครับถึงสามกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งปอนด์ ส่วนในวันที่พักนะครับเราไม่จำเป็นต้องโหลดคาร์โบไฮเดรตมากนักนะครับก็จะทานแค่ประมาณสัก ห หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งปอนด์นะครับแล้วนะครับเกือบทุกๆมื้อนะครับอยากจะให้ทานเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับเชิงซ้อนที่ย่อยช้าๆครับเช่นพวกข้าวโอ๊ต มันนะครับหรือว่าขนมปังโฮลวีตโดยส่วนตัวผมนะครับผมจะชอบทานมันกับโฮลวีตเป็นหลักนะครับผมจะค่อนข้างที่จะทานพวกข้าวขาวน้อยนะครับเพราะว่า ข้าวขาวเนี่ยจะดูดซึมได้เร็วซึ่งผมไม่สามารถใช้พลังงานจากตรงนั้นได้หมดนะครับพอมันดูดซึมได้เร็วร่างกายก็จะใช้ไม่ทันก็จะสะสมเป็นไขมันได้ซึ่งคาร์โบไฮเดรตนะครับเชิงซ้อนที่ย่อยช้าเนี่ยร่างกายจะค่อยๆใช้ค่อยๆใช้นะครับทำให้ใช้ได้หมดแล้วก็ไม่เกิดการสะสมเป็นไขมันครับ กฎข้อที่สามครับคือการรับประทานไขมัน ผมไม่ได้หมายความว่านะครับคุณจะต้องไปทานไขมันไม่ดีไม่ว่าจะเป็นพวกมันหมูหนังไก่หรือว่าของมันของทอดนะครับแต่ที่เราจะพูดถึงก็คือการรับประทานไขมันดีนะครับไขมันดีจะพบมากที่น้ำมันมะกอกนะครับถั่วต่างๆนะครับ ปลาน้ำมันจากตับปลาหรือว่าน้ำมันปลาต่างๆนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าการที่เรากินไขมันดีในปริมาณที่สูงนะครับจะทำให้เราเพิ่มระดับของเทสโทสเตอโรนเทสโทสเตอโรนคืออะไรเทสโทสเตอโรนคือนะครับฮอร์โมนที่จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อ ให้เกิดขึ้นได้ดีนะครับไขมันดีนอกจากจะช่วยเพิ่มเทสโทสเตอโรนหรือว่าฮอร์โมนที่เพิ่มกล้ามเนื้อแล้วนะครับยังจะช่วยเกี่ยวกับพวกเรื่องของระบบข้อต่อนะครับให้ฟื้นตัวได้เร็วอีกด้วย เมื่อคุณนะครับอยู่ในช่วงเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องฝึกในน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็เข้มข้นมากด้วยเหตุนี้นะครับจึงสามารถส่งผลต่อข้อต่อของคุณได้ง่ายนะครับการที่คุณกินไขมันดีนะครับคุณจะสามารถปกป้องข้อต่อต่างๆคุณนะครับให้ทำการฟื้นตัวจากการฝึกหนักได้ ในวันฝึกนะครับการกินไขมันของคุณนะครับควรประกอบไปด้วยไขมันอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของปริมาณแคลอรี่ทั้งหมดที่คุณรับประทานทั้งวันนะครับในส่วนวันพักนะครับให้เพิ่มนะครับปริมาณ ไขมันนะครับจาก ยี่สิบห้า เป็น สามสิบห้า ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณแคลอรี่ทั้งหมดเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าวันพักเนี่ย คุณจำเป็นต้องลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยคุณก็ต้องใช้แคลอรี่นะครับในการใช้พลังงานในการดำรงชีวิตของคุณคุณก็ไปเพิ่มนะครับปริมาณจากไขมันแทนนะครับซึ่งปริมาณไขมันพวกนั้นก็คือปริมาณจากไขมันดีโดยส่วนตัวผมนะครับวันพักผมจะทานถั่วลิสงเป็นหลักนะครับแล้วก็ลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตจากพวกแป้งลงนะครับแค่นี้นะครับร่างกายคุณก็จะอยู่ได้นะครับ กฎข้อที่สี่นะครับคือการทานโปรตีนให้มากพอนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้พูดถึงเรื่องคาร์โบไฮเดรตและก็ไขมันนะครับก็เพื่อให้ทราบว่าทั้งคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะครับก็สำคัญ เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ แต่ประเด็นนะครับสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อก็มีแค่โปรตีนเท่านั้นที่เป็นสารอาหารเดียวนะครับที่ใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อ นะครับปริมาณโปรตีนนะครับ สำหรับการฝึกนะครับก็ประมาณ สองถึงสาม กรัมนะครับส่วนวันพักนะครับก็จะใช้โปรตีนน้อยลงหน่อยนะครับก็จะใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กรัมนะครับต่อน้ำหนักตัวหนึ่งปอนด์ นะครับแหล่งโปรตีนต่างๆนะครับก็คือพวกเนื้อสัตว์นะครับที่มีไขมันน้อยๆไม่ว่าจะเป็นพวกอกไก่ไข่ขาวเนื้อปลาเนื้อวัวนะครับ แล้วก็เวย์โปรตีนนะครับเวย์โปรตีนก็เป็นอาหารเสริมซึ่งนะครับข้อดีของมันก็คือพกพาสะดวก แล้วก็ ดูดซึมได้เร็วกฎข้อที่ห้านะครับ ลดเมื่อพักนะครับ ในกฎข้อที่ผ่านๆมานะครับเราได้พูดถึงการลดปริมาณอาหารที่ต้องนำเข้าสู่ร่างกายในวันพักกันมาบ้างแล้วนะครับให้นะครับลดแคลอรี่ลง สองถึงสาม แคลอรี่นะครับต่อน้ำหนักตัวหนึ่งปอนด์และคาร์โบไฮเดรตนะครับก็ต้องลดลงไปครึ่งหนึ่งแม้กระทั่งโปรตีนนะครับอาจจะต้องลดไปนิดหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับที่ลดจากไปเนี่ยก็คือแค่ลดทานเวย์โปรตีนแค่นั้นเองนะครับก็เลยทำให้ปริมาณโปรตีนเราลดลงไปด้วยนะครับแต่ปริมาณอาหารก็ต้องทานเท่าเดิมนะครับในส่วนของโปรตีนนะฮะ ซึ่งนะครับคุณก็ต้องคอยดูแคลอรี่และคาร์โบไฮเดรตในวันพักให้ดีๆนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้ใช้พลังงานแต่ถ้าเกิดคุณทานโปรคุณทานคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันเข้าไปเหมือนในวันที่คุณออกกำลังกายนะครับแน่นอนแหละครับคุณก็ต้องมีโอกาสเสี่ยงในการสะสมไขมันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับให้เพิ่มปริมาณไขมันนะครับเข้าไปนะครับในวันที่พักนะครับอย่างในกฎข้อสามที่ผมได้อธิบายไปแล้วว่าผมจะทานไขมันดีนะครับมากขึ้นในวันที่พักแล้วก็ลดคาร์โบไฮเดรตลดลงนะครับไม่เพียงแต่ว่านะครับถ้าคุณทานไขมันดีเข้าไปแล้วไม่เพียงแต่ว่าคุณจะนำไขมันไม่ดีออกจากร่างกายแล้วนะครับมันก็ยังจะช่วยนะครับ ฟื้นฟูข้อต่อของคุณอีกด้วยครับกฎสิบข้อในการรับประทานอาหารเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับก็ผ่านไปแล้วห้าข้อนะครับติดตามอีกห้าข้อได้ในอาทิตย์หน้านะครับวันนี้ Coach Honda นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ